กินก๋วยเตี๋ยวไหม
กินไหนอ่ะ
ข้างหน้านะ แต่อันนี้ต้องรอคิวใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไม่เนี่ย
เราก็เดินเข้าไปเลยนะ ไม่รู้อ่ะ
เข้าไปก่อนเลยเขาจะเอาของ
เอาอะไรอ่ะ
เอาแว่น
รอก็ได้
ไม่ต้องติดก็ได้บ้าง ขึ้นมาก่อนก็ได้ เมื่อกี้ใครอะยักหน้า
ใครอะ
เนี่ยขี่สวนเข้าไปเมื่อกี้
ไม่ได้มอง
จอดนู่นเหรอ
เออจอดฝั่งนั้นจอดน่ารักแล้ว
นะ ไปแล้วนะ โอ้ยตึงใส่เชีย ตึงเชีย บอกตึงเชีย ไม่เห็นอ้อนเลย